จะพาท่านผู้ชม มาดูต้นมะเขือช่อที่ ขึ้นมาในแปลงพริก จาก ช่วง สิบวันก่อน ยังไม่ออกดอกวันนี้ มะเขือพวงหรือเรียกมะเขือช่อแถวบ้านผมเริ่มออกดอกแล้วครับ มะเขือพวงเริ่มออกดอกมาทุก ยอด อันนี้ขึ้นเองนะครับ โปรยเม็ดไว้ขึ้นเอง และได้ถอนทิ้งไปเยอะครับเพราะมันขึ้นมาแน่นมาก อันนี้เอาไว้บางต้นแค่นั้นครับอันนี้ก็ขึ้นตามหลังกันมาต้นเล็กต้นน้อยก็ยังถือว่าแน่นครับ ยังขึ้นแน่น อันนี้เป็นมะแว้งนะครับถอนทิ้ง เห็นไหมครับขึ้นเองได้ในแปลงพริกเก่า แต่ ก็รอดปลอดภัย ถึงแม้ ต้นจะไม่เขียวสวยงามเพราะเริ่มเป็นหน้าแล้ง น้ำก็ไม่ค่อยได้ลดครับ แต่ก็เริ่มออกดอก ทุกๆที่ โดยไม่มีการใช้ปุ๋ย ใช้ยาให้เป็นธรรมชาติครับ ก็ลองดูว่าจะเป็นไรไหมอันนี้ก็ต้องเด็ดทิ้งครับ มันมีเพลี้ยมากิน ยังไม่ได้ฉีดน้ำยาไล่แมลง หลังจากนี้เราก็ตกแต่งได้ครับ เพราะผล ของมะเขือจะได้โตขึ้น แมลงก็เยอะนะครับแมลงบินว่อนเลย เพราะเรายังไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรมาตก ไล่แมลง ยอดออกใหม่ๆก็ยังสวยครับ ถ้าเราไม่ใช้ น้ำยา น้ำหมักไล่แมลงเลยก็อาจจะถูก รบกวนได้ ก็เป็นการ ปลูก แบบ โรยเม็ดทิ้ง ในแปลงพริก แต่เขาก็ขึ้นมาแทรก หลายต้นนี่ขนาดถอนทิ้งไปเยอะครับ ก็ยังอยู่ อีกขึ้นตามหลังมาอีกเยอะ การโรยเม็ด พืชผักทิ้งไว้ เมื่อหลายเดือน เดือนสองเดือนผ่านไปเขาก็จะ ได้รับน้ำหรือฝนตกเกิดความชื้น ก็จะงอกขึ้นมาโดยไม่ต้องปลูก เราก็เก็บเอาไว้ได้ อันนี้ก็เป็นมะละกอเก่าครับ ก็ยังมีลูกอยู่ มีผลอยู่ ต้นสูงแล้วครับ นี่ครับก็ยังขึ้นกันทั่วไปเป็นมะเขือพวง ต้นเล็กต้นน้อย ไม่อยากจะเอาไปเพาะพันธุ์ครับ เพราะว่ามะเขือชอบมีแมลง เรียกแมงหวี่ขาวนำเชื้อโรค ทำให้เกิดไวรัส บางต้น แน่นเกินไปถึงจะ ออกผล เพราะ ได้เวลาที่เขาจะออกดอกออกผล แต่ต้นยังไม่โต เพราะอยู่ใต้ร่มเงาพริกเก่า อันนี้ก็เป็นพริกเก่า จะต้องรื้อถอนทิ้งครับ เพราะไม่ดก ต้องเอาแปลงไว้ พื้นที่ไว้ปลูกพริก ที่เพาะใหม่ ถ้าถามว่าปลูกไว้กินได้ไหม อันนี้เหลือกินครับ เพราะ นี่แค่สองต้นที่กำลังออกดอก สองสามต้น เขาก็แตกกิ่งมาหลายกิ่ง ก็จะมีดอก ทุกๆกิ่ง ทุกๆยอด ก็เหลือต้องเหลือกินครับ เพราะเราไม่ได้แกงทุกวัน หรือเอาไป จิ้มน้ำพริกทุกวัน เกษตรง่ายๆครับ ทิ้งทิ้งไว้ เคียงเคียงบ้าน หรือใกล้ๆสวน เป็นสวนเก่าสวนใหม่เราก็จะมีกิน วันข้างหน้า โดยไม่ต้องซื้อกิน อันนี้แบบธรรมชาติที่สุดครับ มีโรคและแมลงพร้อม แต่เขาก็ ชนะโรค มีดอก และมีผลตามมา กะเพราก็ยังอยู่ครับ แต่ไม่เด้ง ใส่ปุ๋ย เพราะเป็นพื้นที่เก่า ก็พยายามจะ ทำการ ทำแปลงใหม่ครับ อันนี้ก็ถอนทิ้งไปเยอะแล้ว จะทำแปลงใหม่ปลูกพริก แต่มะเขืออาจจะเก็บไว้ครับ จะเก็บไว้เพราะออกดอกแล้ว เอาไว้กิน ไม่ได้ขายนะครับ ชุดนี้ก็เอาไว้กิน แต่ถ้าออกจริงๆ ก็คงจะเป็นโลครับ เก็บครั้งหนึ่ง กินไม่หมดก็ขายได้บ้าง ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ